อ้าวทักทายยามเช้าพี่น้อง อาชิโมชิเม ฮัลโหล วันนี้วันศุกร์แล้วทักทายเพื่อนๆยามเช้าทุกท่านนะครับ สุข สุขสุขสุขขอให้มีความสุข คนเด้อเพื่อน ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว <laughs> เริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ดอกไม้สวยๆมาฝาก ดอกอ่ากะเหลา กะเหลาบานเช้า อ่ากะเหลาได้ ดอกกะเหลาเด้อเนี่ยบ่แม่นดอกไอ้เปื่อยเด้อ กะเหลาบานเช้านะครับ สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว ขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา วันศุกร์ครับผมมื้อนี้ วันศุกร์เบิดมื้อเลยครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ก็หยุดอีกแล้วสบายสบายครับพี่น้อง ชีวิตนี่บ่ต้องไปซีเรียส <laughs> ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจะลา ตื่นเช้ามาเราก็ไปทำงาน ไม่มี อะไรมากมาย ตื่นตื่นเช้าก็ได้เวียกหลายเพิ่นว่า
ไม่มีวันหยุดเลยทำทุกวัน
จ้า ตื่นสายก็บ่ได้เรียกหน่อย <laughs> ดีแล้วได้ทำทุกวันนะ ดีกว่าไม่ได้ทำนะ เออ นี่สี่แยกท่าเรือแล้วพี่น้อง สี่แยกท่าเรือผู้ใดบ่เคยเห็นกรุงเทพก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่หรือคือกรุงเทพเพิ่นว่า เออดอกไม้ก็งามครับพี่น้อง <laughs> ดอกไม้ก็สวยนะ ดอกไม้สีม่วง ฟ้าประทานพร ครับ อ่าก็มาทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อนๆไว้ เดี๋ยวจะได้ตามไปหา ครับ กี่ปีกี่ปีก็อยู่แค่นี้แหละชีวิต <laughs> ครับ เก็บดอกไม้มาฝากยามเช้า ครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับเด้อ พ่อห้างใหญ่ไทวานรนะครับ ขอบคุณหลายๆครับติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ